อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GunToday นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการ unbox เหมือนเดิมนะครับ โดยสิ่งที่เราจะมา unbox กันนะครับ ก็จะเป็นเวเฟอร์นะครับเวเฟอร์การ์ดนะครับ จากเรื่อง Mongatari Series นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอนิเมะของค่ายชาร์ปนะครับ ก็เป็นหนึ่งในอนิเมะในดวงใจของผมเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่รู้ว่าทางตัวเวเฟอร์นะครับได้ออกการ์ดของเรื่องนี้มานะครับ ผมก็ pre-order มาทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็จะมาแกะกันให้ดูเหมือนเดิม โดยเรายังคงคอนเซ็ปต์การรักษาสภาพกล่องเอาไว้ให้เหมือนเดิมที่สุดนะครับก็จะไม่แกะตามรอยปะนะนี่ก็จะขอไปกันเลยนะครับ อ่านะครับ เหมือนเดิมครับ ด้านในก็จะเป็นเวเฟอร์นะครับ โดยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบ ซองนะครับ โดยจะมี number เท่าไหร่ครับเนี่ย สามสิบสอง แบบเหรอ มีทั้งหมด สามสิบสอง แบบเลย ซึ่งอันนี้ถือว่าเยอะนะครับ เยอะกว่าตัวเวเฟอร์ของนิเกะอีกนะฮะ สามสิบสอง แบบเหรอ หนึ่งกล่องมี ยี่สิบ ซอง หมายความว่ายังไงก็ไม่ครบนะครับ แต่ภาวนาอย่างเดียว อย่าให้มันซ้ำก็พอนะ โดยซองนะครับจะมีอยู่ สอง แบบนะ เป็นแบบนี้นะครับ กับแบบนี้ โดยการ unbox นะครับ การแกะซองสุ่มกาชาของเรานะครับ จะต้องมีเป้าหมายนะ โดยเป้าหมายของผมนะ จะเป็นการ์ดที่มีในส่วนของชิโนบุนะครับ ยิ่งได้เยอะยิ่งดีนะ โดยชิโนบุเหมือนจะมีอยู่ไม่กี่แบบนะครับ จะเป็นตัว art การ์ดของ character นะ ก็จะเป็นการ์ดของอีเวนต์ก็มีนะครับ หรือ cutscene ก็น่าจะมีนะ อ่ะ วันนี้เรามาแกะกันดูนะครับ อ่ะ มานะครับ มาเริ่มที่ซองแรกเลยดีกว่านะครับ วันนี้จะได้อะไร เป้าหมายคือน้องบุนะครับ ซองที่หนึ่งการ์ดที่ได้เป็นอ่า นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นน้องงูเหรอ อ๋อ น้องงูครับ มีในส่วนของอะไรครับเนี่ย กิฟติดผมนะครับ หรือว่าที่มัดผมนะครับ เป็นงู ซองที่สอง จะซ้ำร้อยป่ะเนาะ อันนี้เหมือนจะอ่ะอันนี้เหมือนจะไม่มี secret นะครับ แต่จะเป็นตัวของ เอส พี Character Ending Cutscene พวกนี้คือไม่แน่ใจ อึ๊บ อ่าโอ้โหน้องงูออกรัวๆสองใบเป็นน้องงูเลยนะครับ ดูทรง อะไรขนาดนั้น จะเกลืออะไรขนาดนั้น นะ ใบที่สาม สองที่สามครับ เป็น ปุ๊บ โอ้ นะครับ น้องชายของอะไร เอ้ย น้องชายอะไร น้องสาวของอารากินะครับ อ่า หนึ่งใน น้องหนึ่งในน้องสาวของพระเอกเรานั่นเอง สองที่สี่เป็น อ่ะ โอ้โห เหลืองมาเชียวนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งในเป้าหมายของเรานะครับ น้องชิโนบุนะครับ มาเรียบร้อย น้องมิสเตอร์โดนัทของเรานั่นเอง สองที่ห้า โห แต่ตั้ง สามสิบสอง แบบเลยนะฮะ เก็บค่อนข้างยากเลย สองที่ห้าเป็น เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้โห ตกใจนะครับ นึกว่าจะซ้ำ แต่ก็ซ้ำหรือเปล่า จะบอกว่าซ้ำดีไหมนะครับ น้องงูอีกแล้วนะครับ เปิดไปห้าซอง น้องงูปลาไปแล้วสามนะครับ น้องงูปลาไปแล้วสาม ซองที่หกเป็น คงไม่ได้หวัง ไม่น่าจะมีซ้ำนะ อ่า นะครับ อุ้ย เป็น อารากิกับชิโนบุนะครับ โดย art นี้เป็น art ของ Ending นะครับ เป็น art ที่อยู่ใน เพลงปิดนะครับ คือจะเป็นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ ในเรื่องในส่วนของ Art Character นะครับ Art Ending นะครับ ของ Mongatari Series นะครับ ลายเส้นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลย สองที่หก เอ้ย เจ็ด เป็น เอ้ย พี่พระเอกของเรานะครับ ตอนผมยาว รู้สึกเป็น ภาคล่าสุดนะครับ ที่ปล่อยออกมา ไม่น่า ไม่แน่ใจว่าเป็นภาคอะไร รู้สึกจะเป็นตอนที่ทุกคนโตหมดแล้วนะครับ ทุกคนโตหมดละ ได้พระเอกละนะครับ ซองที่ แปดเป็น โอ้ นะครับ อันนี้เป็น ending หรือเปล่านะครับ หรือ cutscene เอ่ย อ๋อ นะครับ อืมอืมอืมสวยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวบอกนะ น้องงูอ่ะ <laughs> น้องงูจริงด้วยนะครับ ซองที่ เก้า เป็น อึ๊บ อุ้ย นี่ไงนะครับ อันนี้คือ ฉาก คัตซีนนะครับ เป็นฉาก เริ่มต้นนะครับ ปกเลยของภาคใหม่นะครับ ภาคล่าสุดที่ออกมา ซองที่สิบ เป็น อ่า เรียบร้อยนะครับ น้องบุอีกใบหนึ่งนั่นเอง โอ้ ชุดนี้น่ารักดีนะครับ อืม เอาละนะ ซองที่สิบเอ็ด ยังไงก็ไม่ได้ครบนะครับ แต่เอาให้ได้เยอะที่สุด เป็น อืม นะ อันนี้น่าจะเป็นตัวละครใหม่นะครับผม ภาคใหม่ บอกตามตรงยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ เพิ่งออกมาด้วย ไม่สิ ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้ดูนะครับ เนื่องจากว่า ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ในไทย ไทยไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาทำนะครับ ซองที่เท่าไหร่เลยเนี่ย สิบสอง เป็น อืม อืม อ่า เอ้ย เดี๋ยวนะ โยสกิเหรอครับ อ๋อ น้อง ตุ๊กตาของนั่นเอง ใช่ไหมเนี่ย ทำไมหูเป็น แหลมๆล่ะลูก นะ ต่อไปซองที่สิบ สาม เป็น อ่า นี่ไง โยสกินะครับ น้องตุ๊กตาของนั่นเองนะฮะ วางไว้นี่เลย ซองที่สิบสี่ เป็น เฮ้ย โอ้ นะครับ รวมแก๊ง รวมแก๊งสาวๆนะครับ ห้าคน นะ อืม ซองที่ สิบห้า เป็น <laughs> น้องงู น้องงูแบบ งูหลายตัวด้วยนะครับ เฮ้ย งูออกเยอะนะเนี่ย น้องงูออกเยอะนะครับเนี่ย ซองที่สิบหก เป็น เดี๋ยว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 ไม่ใช่ว่าซ้ำหรอกนะ อ่า ไม่ซ้ำฮะ โอ้ น้องบูอีกใบหนึ่งแล้วนะครับ สวยงาม ซองที่สิบ เจ็ด สิบเจ็ดครับเป็น ฮึบโอ้ไอติมไม่ใช่ไอติมสิ คาถานะครับ น้องตุ๊กตานั่นเอง ซองที่สิบแปด อืมน้องหอยทากนะครับ มาโยย ซองที่สิบเก้า อันนี้เราได้การ์ด character เกือบครบเลยไหมครับเนี่ย น่าจะขาด ขาดใครครับเนี่ยขาดน้องงูหรือเปล่า สิบเก้าเป็น เอ้ยนะครับ ending นะครับ classic ending เดี๋ยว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 เอ๊ะทำไมมันซ้ำบ่อยจังเลยฮึ นี่เกะก็หลอนไปทีนะครับอันนี้ก็ซ้ำอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะมีตั้งสามสิบสองแบบให้สะสมพี่เล่นซ้ำขนาดนี้ ไม่สิพี่จะเล่นซ้ำ แบบนี้ไม่ได้นะครับ สามสิบสองแบบว่าสะสมยากแล้วนะ หนึ่งบล็อกมีแค่ยี่สิบสองเองนะครับพี่ อ่ะสองสุดท้ายครับภาวนาอย่างเดียวครับอย่าได้ซ้ำ แค่นั้นเองนะฮะ สองสุดท้ายเป็น เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ซ้ำใช่ไหมเอาไม่ซ้ำครับ ปึ๊บโอ้เป็นน้องตุ๊กตานะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือ ผลประกอบการที่ได้นะครับทั้งหมด ยี่สิบ แบบ นะครับไม่สิจะบอกว่ายี่สิบแบบก็ไม่ใช่ต้องบอกว่าสิบเก้าแบบนะครับมีซ้ำไปหนึ่งเป็นซ้ำตัวของ ending นะครับ อ่านะครับสำหรับช่องทางการซื้อนะครับนี้ผม pre-order มานะเหมือนจะเป็นในราคาประมาณ สามพันสามร้อย เยนนะครับตอนนี้น่าจะยังเปิด pre-order นะครับตามเพจนะครับตามอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลประกอบการที่ได้นะ มี น้องบุประมาณสามใบนะครับที่เป็นตัวละครเดี่ยวๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่เกลือนะ ถ้ามีตัวที่อยากได้ถ้าได้แล้วถือว่าไม่เกลือนะ ก็นะครับสำหรับวันนี้ช่อง GunToday นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับครั้งหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับก็ขอบคุณมากครับ